มาแล้ว
โอเคสวัสดีครับ
มาแล้วยัง น่าจะมาแล้ว
สวัสดีไปก่อน
สวัสดีไว้ล่วงหน้า เดี๋ยวเราจะสวัสดีค้างกันไว้อย่างนี้
วันนี้มาดึกไปสักหน่อย
สวัสดีครับ
แต่ว่าหัวข้อนี้น่าสนใจแน่นอนจริงที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องประกันรถ
ใช่
ประกันโควิดกันไปสัก ระยะแล้วเนาะ
ใช่
ถือว่าพูดคุยกันไปนานเลย แต่ผมว่าจริงๆแล้วมีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรียกว่าการทำเงินของตัวแทนนายหน้า
อ่า
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายหลายคนที่เข้ามาในเพจเนี้ย ไม่ได้มีแค่คนที่เรียกว่าเดือดร้อนเพราะกำลังหาประกันรถหรือว่าเดือดร้อนเพราะหาประกันโควิดหรอก แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาก็น่าจะมี
ใช่
นายหน้าแล้วก็ตัวแทนมือใหม่หรือ่มือเก่าที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้แนวทางในการเรียกว่า
ใช
ทำธุรกิจแบบ เอ็กซ์เพิร์ท เนาะ
อืม
ทีนี้เรามีความรู้ที่จะเสริมให้มากกว่านั้นด้วย เพราะว่าวันนี้ สิ่งที่เราต้องคิดเลยก็คือว่าถ้าเป็นนายหน้าหรือเป็นตัวแทนที่เพิ่งเริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจนี้
อืม
ใหม่ๆวันนี้เป็นโอกาสดีมากๆที่จะได้ความรู้จากมือเก่า
อืม
ต้องบอกเลยว่าอยู่ในวงการมาตั้งแต่เรียกว่า
เก๋าด้วยเก๋าด้วย
ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ใช่
ไม่แก่นะ
ตั้งแต่
เก่าเก่าแต่ว่าไม่แก่
<laughs>
ใช่ไหมเรียกว่าเห็นเรียกว่าการก่อร่างสร้างเนื้อสร้างตัว
อืม
ของคนที่เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วรู้เส้นทางเลยนะเหมือนวันนี้ที่เขาเคยพูดกันว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ครับ
หรือว่าวันนี้ที่เขาบอกว่าอยากสำเร็จ
ใช่
อ่า
อะไรต้องเรียนรู้จากคนสำเร็จ
อืม
ผมเชื่อเลยว่าวันนี้ถ้าใครที่เป็นตัวแทนเป็นนายหน้าอยู่มีโอกาสได้ฟังไลฟ์นี้ผมบอกเลยว่าคุ้มทุกเม็ดแน่นอน
ใช่
ใช่ไหมจารย์วินมีอะไรอยากจะเข้าก่อนไหม
ครับ
นิดหน่อยนะครับ ก็คือ แนะนำตัวก่อนพวกเรา3คนนะครับ ก็คือจะมีพี่คุดนะครับ แล้วก็อาจารย์เอ็กซ์ แล้วก็ผมเนี่ย เราก็จะเป็นคนที่มาให้ความรู้ในทุกมิติของประกัน ถ้าเกิดวันนี้คุณเคยเข้า Facebook คุณเคยเห็นFacebook ที่เกี่ยวข้องกับประกันหลายๆหลายๆที่ที่ทำนะครับ หลายๆที่เนี่ยรูปแบบของเขาก็อาจจะเป็นการขายประกัน ขายตัว Product นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแบบช่องทางที่ แนะนำในเรื่องของการขายประกัน แต่วันนี้นะครับ ในส่วนของพี่คุดเนี่ยที่พี่คุดบอกว่าเรื่องประกันภัยไว้ใจผมอ่ะ อันนี้คือทีเด็ดจริงๆ เพราะว่ามันทุกมิติไง ถ้าเกิดสมมุติคุณมีปัญหาปรึกษาเรา เรามีรายการให้ ช่วงวันศุกร์ 11 โมงนะครับ ปรึกษาปัญหากฎหมายปัญหาประกันทั้งหมด ความรู้เรื่องของประกันพี่คุดมีให้อยู่แล้วนะครับ รวมถึงวันนี้ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ใช่ลูกค้าอย่างเดียว แต่เราอยากหารายได้ อยากหา อาชีพเพิ่ม เราก็สามารถที่เป็นตัวแทนได้ โดยที่วันนี้นะครับ เรามาเจาะกันที่นายหน้านะครับ ถ้าเกิดใครที่เป็นนายหน้าสามารถติดตามเพจเราได้เลย มันจะทำให้คุณกลายเป็นนายหน้าที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากขึ้น และคุณสามารถทำเงินได้มากขึ้น โดยที่วันนี้พี่คุดก็จะมาบอก 3 ข้อดีนะครับ ที่ถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นนายหน้าอิสระอยู่แล้วนะครับ แต่การที่คุณมาจอยกับเรามาเป็นนายหน้าและทำงานร่วมกันมาเป็นครอบครัว ด้วยกันนะครับจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวอาจารย์ X เนี่ยจะไล่เรียงให้ฟังว่าคำถามที่เราไปเจอมาเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะให้พี่คุดตอบทุกข้อสงสัยครับ
อืม เออผมเริ่มถามพี่คุดอย่างนี้ก่อน คือผมอะสงสัยอยู่ว่าวันเนี้ยนายหน้าเนี่ย ก็คือเรียกว่าเป็นนายหน้าอิสระที่เขาดูแลรับผิดชอบลูกค้าด้วยตัวเองใช่ไหมแล้วก็ส่งเรื่องของลูกค้าให้กับบริษัทประกัน
เหมือนกัน
ซึ่งสามารถส่งได้หลายบริษัทเลยถูกไหมพี่
ใช่
ทีเนี้ยในส่วนของวันเนี้ยที่พี่คุดของพวก ของเราเนี่ยเป็นโบรกเกอร์เนาะ PMB โบรกเกอร์
ครับ
สิ่งที่ผมสงสัยก็คือว่านายหน้าเนี่ย เขาควรจะ ทำอิสระของเขาดีไหมหรือเขาควรจะมาเรียกว่า มา plug in เข้ากับระบบที่โบรกเกอร์มีแบบไหน
อืม
แบบไหนดีกว่ากัน
ครับ
ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงพี่
เอาตั้งแต่ basic เลยดีกว่า basic
อ่า
คนที่จะสามารถเขาเรียกว่าชี้ช่อง แล้วก็แนะนำในเรื่องของประกันถ้าตามศัพท์เขาก็ชี้ช่อง
อืม อ่าครับผม
มันก็มีสองประเภทประเภทแรกก็คือตัวแทน ตัวแทนเนี่ยก็จะขายได้ ไปสมัครเป็นตัวแทนบริษัทใดๆเนี่ยบริษัทไหนก็แล้วแต่ ก็ต้องไปสอบบัตรตัวแทนแต่ว่าก็จะ สามารถส่งงานให้กับบริษัทนั้นๆได้บริษัทเดียว
อืม
ไปเป็นตัวแทนที่ไหนก็จะเป็นตัวแทนได้ที่นั้นได้อย่างเดียวบริษัทนั้นได้อย่างเดียว พอขยับขึ้นมาอีก step หนึ่ง เรียกว่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญ นะก็ไปสอบเป็นบัตรนายหน้า ถ้าบัตรนายหน้าเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะ ไปขออนุญาตไปทำสัญญากับบริษัท1 2 3 4 5ได้หลายบริษัท
อืม
แล้วก็สามารถที่จะส่งงานให้กับ แต่ละบริษัทที่เราไปทำสัญญาได้
อืม
คราวนี้ ถามว่าของเราเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเพราะเราเองก็จะเป็นพอเขาบอกว่าเป็นโบรกเกอร์เนี่ยโบรกเกอร์มันก็คือ นายหน้านิติบุคคลเพราะว่าต้องเอานายหน้ารวมกลุ่มกัน7คนขึ้นไปไปขอจดทะเบียนกับคปภ.ได้ใบอนุญาต
อ่าฮะ อืม
นิติบุคคลเนี่ยก็เรียกว่ามีความ น่าเชื่อถือเพิ่มขึ้น
อืม
มีต้องใช้ทุนจดทะเบียนบริษัทเพื่อที่ขออนุญาตถึงจะผ่าน ซึ่งภาคใต้เนี่ยจริงๆก็มีไม่ได้กี่ที่
อืม
จริงๆแม้แต่ทั่วประเทศเองเนี่ยก็เป็นหลักร้อยซึ่งถ้าในภาพรวมของ ธุรกิจประกันภัยเนี่ยยังถือว่าน้อยมาก
อืม
เราเป็นต้นๆเราทำตั้งแต่ปีรู้สึกจะ47ก็ รหัสซึ่ง30 กว่า 40 กว่ามั้งตอนนั้น ก็เป็น
อืม
บริษัทที่จด
โอ้โห
โบรกเกอร์นิติบุคคลนายหน้านิติบุคคลเนี่ยแรกๆเลย
เขาเรียกว่า top 50
อ๋อ
top 50ของประเทศ
คราวนี้พอ ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะเข้ามาในวงการของประกันภัย
อือฮึ
อย่างอื่นอย่างแรกเลยก็คือต้องไปสอบใบอนุญาตจะเป็นบัตรตัวแทนก็ได้จะเป็นบัตรนายหน้าก็ได้ แล้วก็ไปทำถ้าเขาอยากทำตรงกับบริษัท ซึ่งก็เหมือนกันเดินเข้าไปคนเดียวดุ่มๆไปที่บริษัทใดบริษัทหนึ่งก็ไปสมัครเสร็จเขาจะต้องวางมัดจำ มีงานค้ำประกันบางที่จะต้องให้ข้าราชการค้ำประกันหรือไม่เอาเงินไปวาง หลังจากนั้นอาจจะเป็นหลักแสนส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นหลักแสนแล้วแหละอย่างน้อยก็มี 100,000 200,000
อืม
500,000แล้วแต่งานที่คุณจะส่งยิ่งคุณส่งงานมากหมายความว่า ค้ำประกันของคุณต้องเยอะขึ้น คราวนี้ของเราเองเนี่ยเราถือว่าเราเปิดรับทุกคนเราเริ่มให้ทุกคนส่งงานจริงๆของเราไม่ได้มีในเรื่องค้ำประกันเท่าไหร่นอกจาก ถ้าเอาเอกสารที่เป็นพรบไปอันนั้นก็เป็นเชิงลึกนิดนึงก็ค่อยเป็นเหมือนกับวางมัดจำของกระดาษพรบเพราะพรบมันมีมูลค่าอยู่เอาไปเฉยๆไปปริ้นมันก็ไม่ได้
อืม อืม อืม
อันนี้ หลักๆของเรามันไม่ได้มีเรื่องค้ำประกันเพราะฉะนั้นคือข้อแตกต่าง หมายความว่าคุณ
ข้อแรกหมายถึงข้อแรก
เข้ามาคุณก็ส่งงานได้เลย
อืม
ไม่จำเป็นต้องไป เรียกว่าคือเข้าใจว่าบริษัทประกันก็จะมีกฎเกณฑ์ที่เขาจะควบคุมในเรื่องของตัวแทนเนี่ย มากขึ้น มากกว่าเราก็ถือว่าเปิดรับ ใน เงื่อนไขในเรื่องค้ำประกันตรงนี้นะเพราะว่าทุกคนก็จะมีเข้ามาก็ส่งงานได้เลย
ครับ
แต่จริงๆอ่ะ ไม่งั้นยาวเลยไหมหรือว่าจะเอ็กมีคำถามต่อ
ไม่มีกำลังนั่งฟังอยู่เลยพี่กำลังแบบ
แต่จริงๆเนี่ย
เข้าใจ
อย่างที่เรา ทั้งอาจารย์เอ็กซ์กับอาจารย์วิน เรา ทั้งสองคนเนี่ยจะเก่งเรื่องทั้งเรื่องกลยุทธ์ทั้งเรื่อง วิธีการจัดการวิธีการ เรียกว่าการสื่อสารให้กับ ตัวแทนหรือว่า นายหน้าใหม่ๆทุกคนเนี่ยเราก็พยายามจัดการในเรื่องของ ระบบที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อจะดูแล ลูกค้า แล้วก็ ตัวแทนนี่ก็เป็นถือว่าเป็น เรียกว่าเป็น partner หรือว่าเป็นครอบครัวกับเรานะเพราะทุกคนเนี่ยที่เข้ามาเรา
อืมใช่
ก็ทำงานด้วยกัน ตอนนี้ปัจจุบันก็มีร่วมเรียกว่าก็เป็นหลักร้อยคน ซึ่งเราก็ดูแลกันอยู่ คราวนี้ระบบที่เราช่วยกันคิดขึ้นมามันก็จะมีอยู่3อันหลักๆที่เราเคยพูดว่า ระบบ TOP
อืม
TOP เนี่ย T เนี่ยก็คือทีมเคลียร์ซึ่งถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ย ทีมเคลียร์เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในเรียกว่าอาชีพประกันภัยเลย การขายผมว่ามันยังไม่ใช่
อืม
งานสำคัญที่สุด ถ้าคุณขายได้แต่สุดท้ายแล้วคุณเคลียร์ไม่ได้ ระยะยาวคุณจะไม่สามารถอยู่ในวงการได้ เพราะว่า
โอ
คุณขายอะไรคุณขายความเชื่อถือที่ว่าเวลาลูกค้าเกิดเหตุแล้วทุกอย่างมันจะโอเค
้ อืม
อืมอ่าใช่
เพราะฉะนั้น ถ้าคุณขายไปแล้วสุดท้ายแล้วลูกค้าชนแล้วมันไม่โอเคเขาก็จะไม่กลับมาซื้อกับคุณแล้วเขาก็จะไปบอกต่อคนอื่น
อืม
<laughs> คนที่มันไม่ไหว แล้วก็เขาก็ไปหาคนที่มันสามารถดูแลเขาได้ซึ่งเราเน้นตรงนี้สำคัญที่สุดว่าทีมเคลียร์วันศุกร์ทุกอาทิตย์เนี่ยเราก็จะจัดรายการ มีบุคลากรที่ดำเนี่ยที่ดูแล เรื่องของฝ่ายกฎหมายของPMV Broker เนี่ยซ่งอดีตระดับหัวหน้าศูนย์
อืมึ
สินไหมของวิริยะ เขาก็อยู่กับเรามาก็มีความรู้ในเรื่องของการที่จะเคลียร์ในเรื่องของ ขั้นตอนการเคลมประกันสิ่งที่มีปัญหาวันนี้ก็มีเคลียร์ตั้งหลายอย่างในที่ออฟฟิศ
<laughs>
อย่างเช่น
ใช่เพราะได้ข่าวจากพี่ดำมาพี่ดำบอกว่าวันหนึ่งเคลียร์เป็น10เคส อืม
วันนี้ยกตัวอย่าง ลูกค้ามันมีเรื่องของชนเสียหายคืนทุนอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไปต่อรองก็มีหน้าที่ต่อรองก็ไป save ให้ลูกค้าได้เป็นหลายหมื่น
โอ
มีแทนที่จะคืนทุนเขาจะคืน
้
อยู่ใน 8-70% ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงใช่ไหมมันก็
แล้ว
อย่างเงี้ย
แล้วทีมเคลียร์ของพี่คุดอะครับที่พี่คุดบอกเนี่ยจะมี ผลกับทาง เขาเรียกอะไรนายหน้าอิสระยังไงนายหน้าอิสระเขาจะมาใช้ทีมเคลียร์หรือว่าแบบจะมาทำ
คุณลอง
งานด้วยกัน
ผมพูดว่า คุณลองนึกดูว่า คุณเดินไปชนกับบริษัทเนี่ยถ้าคุณไม่ตัวใหญ่พอ มันไม่สามารถที่จะไอการ ระดับของการต่อรองเนี่ยมัน เรียกว่า ยิ่งงานคุณสมมุติว่าเป็นตัวแทนใหม่เลยนะ ตัวแทนใหม่เลย มีงานลูกค้าสมมุติว่าเดือนหนึ่งสัก5 คัน10 คัน
อืม
อืม
คุณไม่สามารถที่จะไป เรียกว่ามีอำนาจต่อรองกับบริษัท ได้ เท่าที่คุณอยากจะเป็นอ่ะ แต่คราวนี้กับคนที่อย่างเราเนี่ยส่งงานเดือนละพันคัน
อืม
เราเรียกว่าเราพอที่จะคุยกับเราก็มีหลักการแหละในเรื่องการคุยแต่ว่าอย่างน้อยเรามีอำนาจการต่อรองที่เราจะเรียกว่าการที่เรารู้สึกว่าได้รับ ค่าชดเชยอะไรที่ไม่เป็นธรรมหรือว่าการบริการที่อยากจะให้มันรวดเร็วมากขึ้นอำนาจการต่อรองส่วนนี้มันสำคัญ เพราะฉะนั้น เรามี power ตรงนี้เพื่อที่จะไปช่วยตัวแทนหรือว่านายหน้าทุกคนที่งานที่มันอยู่กับเราเนี่ยเราดูแลเต็มที่เพราะฉะนั้น เวลาการเข้าไปคุยกับบริษัทเนี่ยมัน smooth กว่ามันง่ายกว่าแล้วก็มันจบเร็วกว่า
อืม ก็คือ
อืม
ง่ายๆว่าพี่คุดสามารถแบบต่อรองได้แทน นายหน้าเลย
ถูกเรามีหน้าที่ต่อรองอยู่แล้วแต่ว่าใครต่อรองได้แค่ไหนเนี่ย
อืม อืม
มันก็คือ อาชีพประกันภัยเนี่ยมันก็จะเรียกว่ามันมีเขาเรียกว่าสินไหมกรุณา
อืม
บางทีบางอย่างที่มันก้ำกึ่ง
สินไหมกรุณา
มันไม่รู้ว่า 50 50 50 50
ชอบชอบ
เพราะฉะนั้นไอ้50 50เนี่ยเราทำไงให้มันเป็น favor ฝั่งเรามันเป็น ฝั่งเราที่มันจะได้ประโยชน์มากขึ้น
อืม
ไม่ได้ไปเอาเปรียบหรือว่าไม่ได้ทำให้มันเรียกว่าใต้โต๊ะหรืออะไรนะเราคุยกันในเรื่องหลักการเพียงแต่ว่าเอ๊ะอย่างนี้มันก็ออกได้นี่ทางนี้มันก็ออกได้แต่ทางไหนที่มันออกแล้วเรา ลูกค้า win-win หรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนเขาก็จะต้องเอาเรียกว่า ฝ่ายสินไหมของบริษัทเขาก็มองในผลประโยชน์ของบริษัทเป็นที่ตั้ง
อืม
แล้วก็หลักการ คราวนี้ถ้าเขาในเรื่องของ บางอย่างที่เขาจะรักษาผลประโยชน์กับบริษัทได้ เขาก็เป็นสิ่งที่เขาเพิ่งจะทำ ถ้าไม่ผิดหลักการนะเพราะว่ามันก็มีคนที่ควบคุมในเรื่องของหลักการ การประกันภัยอยู่ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้เนี่ยบางอย่างว่าเอ้าเบิกได้เหรอใครจะมาบอกว่าพี่ไปเบิกอันนี้เลยทำหมดทุกอย่างสมมุติว่าซักพรมเนี่ยตรงที่เราคุยเรื่องซักพรม สมมุติว่า ไม่รู้เรื่องซักพรมซักพรมเบิกได้เหรอ บริษัทมันก็คงไม่มาบอกนะพี่เอาเนี่ยเคลมเลยพี่ไปซักพรมก็ไม่มี
<laughs> อันนี้ฮาจริง
อันนี้ยกตัวอย่าง <laughs> สมมุติ ใช่ไหม
อ่า
เรา
อืม
อย่างนี้นี่คือยกตัวอย่างง่ายๆว่า เราก็แนะนำไปได้ในเรื่องของการ เคลมสินไหมอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ก็บอกว่าทีมเคลียร์เนี่ยมันมีประโยชน์แล้วก็มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับอาชีพตัวแทน แต่ว่า
นี่ ดีมากเลยนะเนี่ยอืม
แต่ว่านี้ไม่ใช่สิ่งเดียวเราบอกว่าเรามี3ข้อใช่ไหม
ใช่ครับ
อันที่2เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของoperating system ตัว O T O P ใช่ไหมตัวนี้ตัว O ตัว O เนี่ย ก็จะเป็นระบบที่เราวางไว้ในเรื่องของ ทั้งเรื่องระบบ IT ทั้งเรื่อง ระบบของการจัดการข้อมูลของลูกค้า ทั้งสำหรับลูกค้าโดยตรงแล้วก็สำหรับ ตัวแทนหรือว่านายหน้าที่ เข้ามาในระบบเนี่ยของเราเนี่ยมันก็จะมีระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถที่จะตรวจสอบ ข้อมูลลูกค้าของแต่ละคนมีระบบการแจ้งเตือนมีระบบการเก็บเงิน ของเราเองก็จะมีในเรื่องของ การสื่อการขายอะไรต่างๆซึ่งเราจะเก็บไว้ก่อนใครเข้ามาเราถึงจะบอก
อืม <laughs>
แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยบอกเลยว่าไม่มีใครมี
นี่ ไม่มีใครมีด้วย
เฉียบ เฉียบ
สุดท้ายเอาขออีกข้อหนึ่งพูดยาวเลย เป็นเรื่องตัว
ตัดเลย
P TO แล้วก็ P ของเราต้อง top
อืม
P เนี่ยคือ PMV Academy
อืม
Academy มันก็คือในเรื่องของคลังความรู้ จะเป็นสื่อการสอน ต่างๆPMV Academy จะเป็นคลังเรียกว่าชุดวิดีโอเนี่ยทั้งอาจารย์เอกอาจารย์วินเนี่ยผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของกลยุทธ์ในเรื่องของการ สื่อสารข้อมูลเนี่ยที่มาช่วยเราจัดการในเรื่องของ การทำคลิปเรื่องการสอนออนไลน์อะไรต่างๆคุณอยู่กับบ้าน ช่วงนี้ไม่ต้องไปไหนเอาจริงนะเข้ามาศึกษา ข้อมูลกันก่อน
อืม
ใช้เวลาพอ
ใช่
เรียกว่ามีความรู้แล้วคราวนี้ออกไปข้างนอกเจอลูกค้าไม่ต้องกลัวว่า จะคุยเรื่องขายประกันไม่ถูกบอกแล้วเรื่องขายนี่เป็นเรื่องหลังนี่เราไว้หลังสุดเลยนะ
อ่า
ทีมเคลียร์นั่นคือ
อืม
ทีมเคลียร์ไว้ที่1เรื่องระบบไว้ที่2แล้วก็การขายจริงไว้ที่3เพราะ
โถ
อ่า
สุดจริง
จริงๆเราบอกว่าเราขายของเหมือนไม่ขายของ เราไม่เคย เราเองเนี่ยเหมือนว่าทุกคนเนี่ย ถ้าไปเรียกว่ากดดันตัวเองจะต้องออกไปขายวันนี้ต้องเจอลูกค้า10รายผมเองก็เป็นนะ
อืม
ก็เครียด แต่ว่าถ้า
<laughs> เครียด
เราเองก็เครียดนะแต่ผมจะเหมือนกับว่าเฮ้ย เรานึกดูก่อนเรารู้จักใคร เรา มีเพื่อนไหมเพื่อนมีรถไหมเพื่อนมีบ้านไหมบ้านมันก็ขายอัคคีภัยได้เฮ้ยเพื่อนโรงงานไหมเพื่อนป่วยขายสุขภาพไหม
<laughs> ใช่
โอ้ประกันมัน108,900แล้วแต่ว่าคุณไม่ใช่ต้องโทรไม่ได้ต้องแบบเดินไปวันนี้ผมมาเสนอขาย ประกันรถชั้นหนึ่งนะครับสนใจไหมครับแบบนี้มันไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
เอาว่าเอาขาย เรียกว่าแนะนำดีกว่าแนะนำแล้วก็ ถ้าศัพท์ประกันภัยที่ตัวแทนเราสอบเขาบอกว่าชี้ช่องหมายความว่าเอ๊ะคุณดูแล้วคุณมีความเสี่ยงตรงนี้ผมว่าผมแนะนำ
อืม
ในเรื่องของ การประกันภัยต่างๆตัวนี้ให้ได้อัคคีภัยบ้านคุณมีหรือยังเอ๊ะวันก่อน ดูมีมันอัคคีภัยนี่บางทีไม่ใช่แค่ไฟไหม้นะ
อืม
มันจะมีเรื่องภัยเนื่องจากน้ำเรื่องลมพายุซึ่งที่เราเบิกกันบ่อยๆจริงๆไม่ใช่ไฟไหม้แต่มันเป็นเรื่องน้ำหยดเป็นเรื่องน้ำรั่วเป็นเรื่องลมพัดแล้วหลังคาปลิว พวกเนี้ยก็จะเป็นความรู้ที่อยู่ใน Academy
เดี๋ยวนะ
แล้วคุณศึกษา
น้ำหยดน้ำรั่วนี่คือเกิดจากที่หลังคารั่วเหรอครับ
เอา เวลาทำใช่ถ้าทำในเรื่องอัคคีภัยมันมีเรื่องภัยเพิ่ม
อ่าฮะ
พอซื้อภัยเพิ่มเนี่ยส่วนใหญ่ไฟไหม้เนี่ยโอ้ประมาณ ปีหนึ่งมันจะมีสักรอบนึงมั้งอย่างสุราษฎร์เนี่ย
อ่า
หนักๆมันก็ปีนึงรอบนึงเห็นสองเคสเคสสองเคสแต่ว่าไอ้ที่ใช้เนี่ยก็เรียกว่าภัยเนื่องจากน้ำหรือไม่ก็ภัยลมพายุ
ครับ อืม
ภัยเนื่องจากน้ำเนี่ยคือเรื่องน้ำที่มันรั่วมาจากท่อ
อืม
ไอ้ท่อน้ำในห้องน้ำเนี่ยถ้าจากชั้นสองรั่วมาชั้นหนึ่งลงฝ้าเนี่ยฝ้าเราเคลมได้นะ
โอ้ยนี่ความรู้ใหม่แบบคิดตื่นเต้นมากอ่ะ
หรือว่าลมพายุแบบว่าลมพัดแล้วหลังคาเมทัลชีต
อืม
มันปลิวออกไป แล้วมันเปิดแล้วน้ำมันเข้ามา ไอ้ส่วนที่มันเปิดนี่ก็เกิดความเสียหายไอ้น้ำที่มันเข้ามาในตัวบ้านก็ความเสียหายก็สามารถเคลมได้
คอนโดทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก็แปลว่าสมมุติว่าอย่างคอนโดจานเอ็กเนี่ยอยู่ชั้นแปดและชั้นเก้าอ่ะ
อืม อืม
มันมีท่อน้ำที่เดินอยู่แล้วมันรั่วลงมาชั้นแปด
ใช่
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยประกันก็เคลมมาดิ ใช่ไหมครับโห
ใช่ ใช่
เฮ้ยปัญหานี้เจอบ่อยนะ จริงๆ
บ่อย
ทุกคนซื้อไว้ได้เลยอ่ะ
อพาร์ตเมนต์ ผมก็มีอพาร์ตเมนต์อยู่ก็มีปัญหานี้
อืม
ก็มีการเคลมกันเรื่อยๆ6-7 พัน10,000ซ่อมฝ้าอะไรเงี้ยมันก็ทำได้
อ๋อ โอ
คราวนี้เนี่ย้มันทุกอย่างเนี่ยมันบอกว่ามันอยู่ใน PMV Academy ถ้าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยอยู่ในกลุ่มอยู่ในครอบครัวเราเนี่ยรับรองว่า
สุด
เรื่องความรู้สอนกันไม่อั้นอยู่แล้ว
โอ้ย
นี่ก็สุดยอดความรู้นะเอาจริงๆยังไม่ต้องเข้า Academy นะฟังไลฟ์ของพวกเราเนี่ยก็แบบ
เออ
ก็สุดแล้วอะ
อันนี้แค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มใช่
จริงๆเนี่ยเดี๋
เออ
ยวของที่ PMV เองเนี่ยเราก็จะมีจัด ติวสอบนายหน้า
อืม
อืม
รอบนี้จะเป็นภายในกันก่อน ลองศึกเรียกว่า ฝึกทักษะฝึกระบบกัน แล้วก็เดี๋ยว เราก็จะมีการจัดการเรื่องสอบตัวแทนแนะนำอะไรต่างๆต่อไป
โอ้เด็ด
อืม
จริงจริงๆ
ซึ่งก็
เยี่ยม
นะครับในส่วนตัวผมนะผมมองว่าอีกหนึ่งอย่างที่ในตัว
ทุกอย่างบอกแล้ว
P ในตัว P มีเนี่ยก็คือตัว PMV Academy นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นอะไรที่สอนเฉยๆมันบางอย่างมันก็แค่สอนแต่วันนี้ลองนึกย้อนกลับไป ทำไมเราถึงต้อง ซื้อความรู้จากคนที่เป็น expert ถ้าเกิดแบบคุณอยู่ใน แวดวงเขาเรียกอะไรออนไลน์อยู่แล้วนะครับคุณจะเห็นการแบบสอนคอร์สออนไลน์จากคนที่ประสบความสำเร็จด้านต่างๆเนี่ยเยอะมากสิ่งที่มีค่าไม่ใช่ความรู้ แค่อย่างเดียวถามว่าความรู้มีค่าไหมมีค่านะแต่สิ่งที่มีค่าเหนือกว่าระดับของความรู้คือประสบการณ์
อืม ใช่ถูกต้องนี่เลยพูด
ซึ่งประสบการณ์นะครับในส่วนตัวผมนะคนอื่นผมไม่แน่ใจว่าคิดยังไงแต่จากสิ่งที่ผมเจอมา ประสบการณ์บางอย่างเล็กๆน้อยๆแก้ปัญหาชีวิตให้เราเนี่ยแล้วเกิดผลผลิตจาก สิ่งที่แก้ปัญหาเนี่ยมหาศาลมานับครั้งไม่ถ้วนละจากคำว่าประสบการณ์แล้วลองดูนะครับว่า PMV เนี่ยมีประสบการณ์ แบบ20ปีอ่ะดูแลเคสมาเยอะมากแล้วแต่ละเคสคือทำครบ จบหมดตั้งแต่ ขาเขาเรียกอะไรชี้ช่องใช่ไหมครับชี้ช่องแนะนำขายจนซื้อจบครบเคลม
อืมอืม
ให้แล้วก็เคลียร์ให้ต่างหากถ้าเกิดมีปัญหาคือประสบการณ์ทั้งหมดเนี้ย เป็นประสบการณ์ที่แบบมีค่าแล้วมันครบจบระบบบางครั้งคุณไปที่อื่นอาจจะมีแค่ขาย นะครับซึ่งน้อยที่มากๆที่ทราบมา
ใช่ ที่ไหนก็สอนขาย
ใช่ที่ไหนก็สอนขายแต่ที่ไหนที่จะเติมประสบการณ์
คนจะสอน
ทุกมิติให้จนมาถึงเคลียร์ไอ้เคลียร์เนี่ยจริงๆผมว่าเป็นประสบการณ์ที่แพงมากหลังจากที่ได้สัมภาษณ์พี่
ขายสอนจบ
Krut สัมภาษณ์ทีมงานได้ทำการเก็บข้อมูลมาก่อนเพื่อที่จะมาออกเป็นรายการเนี่ยได้รู้เลยว่า ถ้าเกิดคุณเป็นตัวแทนอิสระคนหนึ่งนะครับแล้วคุณมาเข้าใจมาดูดความรู้มาศึกษามารู้เขาเรียกว่า mindset การเคลียร์จาก PMV นะ คือชีวิตของการเป็นนายหน้าของคุณนะครับเขาเรียกว่าได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ
อืม
เราจะเริ่มต้นแล้วเราจะสะสมฐานลูกค้าจนแบบเราประสบความสำเร็จในการเป็นนายหน้าแน่นอน อันนี้เด็ดมากเด็ดมากการันตี
อืม ใช่สำคัญมันคือเรื่องของประสบการณ์เพราะว่า
อืม
ความรู้เรื่องสินค้าประกันภัยอะไรต่างๆทุกอย่างหาอ่านได้เข้าไปเว็บไซต์บริษัท
อืมใช่
ทุกอย่าง เห็นแล้วว่าตัวนี้ขายอะไร
ใช่
ใช่
คุ้มครองแบบไหนถ้าตั้งใจศึกษาจริงๆก็หาความรู้ได้แต่ว่าไอ้เรื่องเทคนิคเรื่อง วิชาอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เรียกว่าเราก็ train กันเลยล่ะมันไม่ใช่การไปเรียน นี่เรา train เราเรียกว่าเรา train เราโค้ชให้เลย
ใช่โอ้นี่เด็ดมากโค้ชให้เหมือนไลฟ์โค้ช
อ่า
เออ
<laughs> เจ๋งมาก
โห
ครบนะวันนี้
เยี่ยมเลยนะ ครบ
แน่นมาก
ครบแล้วเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับที่เป็นนายหน้าอิสระอยู่และดูกันมาถึงตอนนี้นะครับ คือ อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรคนเดียว
อือฮึ
อืม
คิดเองคนเดียวทำเองคนเดียวนะ เขาเรียกว่าใช้เวลานานมาก 7-8 ปีในการแบบสร้างตัวขึ้นมาเราก็นึกว่าเร็วแล้วอะ สร้างตัวขึ้นมามีรายได้มีฐานะมีอะไรที่แบบดีมากจากการทำคนเดียว
อืม
แต่หลังจากที่ได้เริ่มต้นมีทีมนะครับได้มาเจออาจารย์ X ได้มาเจอพี่คุดได้เจอทีมคนอื่นๆเนี่ย ช่วงแบบการเติบโตนะของรายได้หรือของงานที่ทำอ่ะในช่วงแค่3เดือนหรือ4เดือนอ่ะ แม่งเร็วกว่า7ปีที่กูทำคนเดียวอ่ะเยอะมาก
อืม
แบบอันนี้พูดจากใจเลยนะแชร์จริงๆด้วยความรู้สึกเลยว่าแม่งเร็วแบบจนตกใจอ่ะ4เดือนที่ผ่านมารู้สึกเหมือน7ปีที่กูผ่านมาแบบ
อืม
ตลอดชีวิตแต่นะครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณเป็นแบบตัวแทนอิสระกว่าจะเริ่มต้นนับหนึ่งทำเองคิดเองทุกอย่างเองทั้งหมดอ่ะเชื่อดิว่าคุณเหนื่อยเหมือนคุณต้องแบบไปเดินป่า ป่าอเมซอนน่ะจากแบบต้นป่าแล้วคุณต้องแบบข้ามป่าอเมซอนไปสู่อีกที่หนึ่งอ่ะ
ต้องไปสู้กับยักษ์
แม่ง ใช่เจอทั้งงูเจอทั้งแบบอนาคอนดาเสือสิงห์กระทิงแรดทุกอย่างอยู่ในป่า
อันนี้มีนายพราน
แต่วันเนี้ย ใช่การที่คุณมาร่วมกับพี่คูดร่วมกับ PMV นะครับร่วมทีมกับพวกเราทั้ง3คนนะอาจารย์เอ็กซ์ทั้งผมเหมือนกับแบบมีคนไปทำถนนแบบซูเปอร์ไฮเวย์ผ่านอเมซอนไว้เรียบร้อยแล้ว คุณก็แค่แบบขึ้นรถแล้วก็เหยียบคันเร่งปื๊ดซิ่งไปถึงจุดหมายเลย
ซิ่ง
นะ
ใช่ก็คือคุณทำในสิ่งที่คุณถนัด แค่นั้นเอง
ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่เรา
แต่ละคนทำ แต่ละคนทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วการทำงานเป็นทีมก็เรียกว่า teamwork make dream work เนาะ
อืมใช่
แค่นั้นเองมันก็จะทำงานง่ายอย่างที่เมื่อกี้คุยเรื่องตัว ทีมเคลียร์ใช่ป่ะ
อืม
ทีมเคลียร์เนี่ยเราก็ช่วยเคลียร์ให้คุณ เท่านั้นไม่พอนะแม่งงานหลังบ้านที่พี่คุดพูดไปช่วงต้นคลิปอะที่ไม่เกี่ยวกับงานที่แบบ งานชนแล้วอะ มันจะมีงานพวกแบบโอ้โหงานหลังบ้านยิบยับไปหมดเลยนะที่คุณจะต้องเตรียมเอกสารทำโน่นทำนั่นทำนี่ทุกอย่างมันจะง่ายกว่าไหมถ้าวันเนี้ย คุณมี PMV เป็น backup ในการช่วย support ตรงนี้แล้วคุณไปดูแลงานหน้าบ้านงานขายงานที่แบบคุณสามารถทำได้แบบสบายๆอ่ะ
อืม
แล้วปล่อยให้งานหลังบ้านเป็นหน้าที่ของเราเนาะตรงเนี้ยผมว่าสำคัญ
อ่า อืม ใช่
ออกไปเจอเพื่อนไปหาเพื่อนไปแนะนำ
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวก็มันก็จะมีลูกค้าเข้ามา เรื่อยๆอย่างที่บอก
อืม
มันเป็นอาชีพบอกว่าคุณจะหลุดพ้นเป็นอิสระก็นี่แหละ คุณเจออาชีพประกันเนี่ยแต่ณตอนแรกเนี่ย ยังไม่ต้องเรียกว่าอะไร ออกจากงานเดิมหรืออะไรนะคือค่อยๆ
อ่า
<laughs> ใช่ใช่
ทำไปแล้วเดี๋ยว ผมเห็นมาหลายคนแล้วว่า รายได้จากอาชีพเสริมที่มันเคยเป็นอาชีพประกันเนี่ย อาชีพเสริมเนี่ยมันจะเพิ่มพูนขึ้นแล้วก็ บางทีพอมันวันหนึ่งมันมากกว่าอาชีพหลักที่เราทำอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวคุณก็จะรู้เองว่าอ๋อแนวทางนี้มันใช่ละ
อืม
อ่า
โอเคนะครับเยี่ยมวันนี้ก็ครบถ้วนสำหรับคนที่พร้อมจะเป็นนายหน้าอิสระและเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวกับ PMV นะครับกับพวกเราทุกคน นะครับ
ครับ
อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่คุดมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและอย่าลืมเจอกับพวกเราใหม่ได้นะครับทุกวันจันทร์อังคาร แล้วก็
พฤหัส
วันศุกร์นะครับจันทร์อังคารพฤหัสเจอพวกเราไลฟ์นะครับแล้วก็วันศุกร์นะครับอันนี้ก็จะเจอกับทางทีมเคลียร์นะครับที่พี่คุดพูดถึงนะครับก็
ศุกร์
อ่า
ฝากไว้ด้วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม